ก็ขออนุญาตชี้แจงแถลงข่าววันนี้มา ที่ศาลฎีกา ในเรื่องเดิมนะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่มายื่นเรื่องคำร้องให้ไต่สวนคุณทักษิณว่าได้ จำคุกในการที่จะไต่สวนและนำสำนวนผมไปเป็นหลักให้กับหน่วยงานต่างๆทั้งโจทก์จำเลย เพื่อทำคำชี้แจงมาภายในวันพรุ่งนี้แล้วก็จะไต่สวนวันที่13ผมก็เลยถือโอกาสนี้ว่าเมื่อครบวันที่จะครบวันที่30คือวันพรุ่งนี้ ผมไม่ได้รับหมายในการที่จะให้ส่งคำชี้แจงเพิ่มหรือมาไต่สวน แต่นี้มันมีเอกสารที่ผมเขียนเนี่ย ในคำร้อง มันมีเอกสารที่จะต้องกะว่าจะไต่สวน ก็จะเอาไว้ใช้ไต่สวน เลยตอนนี้เลยต้องเอามาส่งให้ศาล เพื่อให้ศาล นำไปพิจารณาในการไต่สวน ในคำร้องนั้นก็ประกอบด้วย มี คำร้องของท่านสมชายที่เป็นประธานวุฒิสอบเรื่องนี้อยู่ แล้วก็เอามาอ้างอยู่ในคำร้องนี้ด้วย มีคำร้องของ ท่านเสรี ที่ไปร้องปปช.เอาไปร้องปปช.ได้นำไปสอบสวนแต่ว่าไม่รู้ว่าปปช.จะส่งมาไหมก็เลยให้ท่านเสรีมายื่นเรื่องวันนี้ด้วยก็หมอตุลด้วย แล้วก็คำร้องของกสม.ซึ่งมีคำร้องที่เปิดเผย ที่ผมเอามาเขียนใส่ว่าการพัก ที่อยู่ชั้น14ของโรงพยาบาลตำรวจนั่นน่ะ ที่กสม.บอกว่าไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับ เพราะฉะนั้นคำร้องทั้งหมดเนี่ยเพื่อประโยชน์ต่อคดีก็ขอให้ศาลได้มีหมายเรียก เอกสารวันนี้และ พยานบุคคล ให้มาไต่สวน แต่ว่าเป็นอำนาจศาลนะครับที่เราร้องวันนี้เรามายื่นวันนี้ ศาลมีอำนาจในการที่จะเรียกไต่สวน ที่ผมมาร้องวันนี้ก็คือ มีข้อกฎหมายรองรับ ไม่ใช่ว่าอยากจะร้องก็มาร้องหรือว่าจะมายื่นก็มายื่นกันเลยข้อกฎหมายนั่นคือในหมวดของการบังคับคดีวิธีพิจารณาความอาญาข้อบังคับนะครับเป็นกฎหมาย ในข้อ 62 ผู้ใดบุคคลภายนอกรู้ว่าศาลฎีกามีคำบังคับโทษจำคุกจำเลยคนใดถึงที่สุดแล้ว ยังไม่ได้จำคุก จริง ก็สามารถร้องต่อศาล ศาลต้องตั้งองค์คณะขึ้นมาไม่น้อยกว่า3ท่าน ในการไต่สวนทุกครั้งเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็มีสิทธิ์ยื่นเหมือนกับพวกเรา แต่ถ้ามีข้อมูลที่เป็นเรื่องจริง แล้วก็ไม่ใช่ว่าเกี่ยวกับเรื่องของคุณทักษิณเท่านั้นเองกระบวนการทั้งหมดที่เรามาดำเนินการนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเมือง แต่เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรม ที่ถูกทำลาย แล้วมันมีกระบวนการไปช่วยคุณทักษิณ ที่เป็นกระบวนการใหญ่มากซึ่งมีอำนาจรัฐเข้าไปเกี่ยวข้อง และมันทำลายระบบ ความน่าเชื่อถือของระบบ ยุติธรรมนิติรัฐนิติธรรมหายหมดเลย ความน่าเชื่อถือนี่มันกระทบกับเศรษฐกิจ กระทบกับระบบการเมืองแล้วก็สังคมทั่วไป ก็เลยวันนี้จะได้ทำหน้าที่ในส่วนหนึ่งเพื่อให้จบสมบูรณ์ ก็อยู่ที่อำนาจของศาล วันนี้ก็จะมีเรื่องเอกสารที่ชี้ชัดว่าคุณทักษิณ ไปนอนโรงพยาบาลที่181 วัน ชี้ชัด ชัดเจนเลยว่าคุณทักษิณ ไม่ได้ป่วยจริง หลักฐานวันนี้พวกผมส่งให้ศาลแล้ว ให้ศาล ออกหมายเรียก ไปกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเดี๋ยวคุณสมชายจะชี้แจงให้ฟังยกตัวอย่างให้เห็น ผมจะยกตัวอย่างสั้นๆนะครับ ถ้าเวลาเราไปโรงพยาบาลเนี่ยเราจะมี ใบเสร็จรับเงิน ที่เราไปโรงพยาบาล ไอ้ใบเสร็จรับเงินเนี่ยมันก็จะมีบ่งบอกว่าเรา ไปตรวจโรคอะไร แล้วยาหมอก็จะจ่ายโรคจ่ายยาอะไรให้เรา ใบเสร็จอันเนี้ยคุณทักษิณก็มี โรงพยาบาลก็มี เพราะฉะนั้นตัวคุณทักษิณเองเนี่ยเป็นคนจ่ายตังค่ารักษาพยาบาล และคุณทักษิณไม่ได้จ่ายตัง ค่ารักษาพยาบาลแต่จ่ายค่าห้องอย่างเดียว มันจะรักษาอะไรกัน อันนี้ต้องให้แพทย์ ที่เขา ออกใบเสร็จโรงพยาบาลออกใบเสร็จ ที่ ศาลได้มีคำสั่งให้ชี้แจงแพทย์ใหญ่วันนี้ไปร้องคุณสมศักดิ์ทำไมไม่เอาใบเสร็จกับแพทย์ระเบียงไปให้คุณสมศักดิ์ดู ว่าไอเนี้ยมันไม่ได้รักษาจริงที่แพทย์สภาก็ลงความเห็นไปเนี่ย ไม่ได้มีรักษาเลยอ่ะอย่าว่าแต่ว่าป่วยวิกฤตเลย หลักฐานอันนี้ชี้ชัดว่าคุณทักษิณเป็นตัวการและก็ทั้งพวกทั้งหมด หลอกลวงประชาชนแล้วก็หลอกศาลด้วย อันนี้อยู่ที่กระบวนการที่ศาลจะต้องไปไต่สวนแล้ว หาความจริงให้ปรากฏชัด วันนี้ผมมาพูดผมไม่ได้พูดนอกหลักฐาน พูดตามหลักฐานข้อเท็จจริงที่ส่งให้ศาล นะครับอันนี้เดี๋ยวก็พวกเราก็ได้ทำหน้าที่กันส่วนพวกเราไปแล้วอันนี้ก็ขออนุญาต ชี้แจงแค่นี้ก่อนเพราะฉะนั้น ไอ้ใบอะไรพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยเมื่อวานนี้ผมก็ไปโรงพยาบาล ก็ไปรับ ไปขอไป แพทย์ไปเวชระเบียงไอ้เวชระเบียงพวกเนี้ย มันหมอเนี่ยไปเขาให้ทันทีเลยแล้วเขาจะบอกเลยครับว่า เราไปรักษาเรื่องอะไรหมอกี่คนเป็นคน รักษาและเป็นคนให้ความเห็นอะไร และจะจ่ายยาอะไรแล้วก็ให้ใบเสร็จอะไร แล้วเมื่อคุณทักษิณบอกไม่ได้ป่วยแล้วแม่มาโชว์อะไรก็หมดเรื่องไปไม่ต้องมาขึ้นศาลอ่ะ ก็บอกให้ประชาชนรู้เลยว่าตัวเองเนี่ยได้ป่วยแล้วมีหลักฐานจริง ยกเว้นว่า หลังวันที่ศาลได้มีคำสั่งเนี่ย คุณจะไปทำใบเสร็จอะไรหรือว่าใบเอกสารอะไรเท็จขึ้นมาเดี๋ยวได้พิสูจน์กันในศาลอีกทีนึง ผมชี้แจงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้คุณสมชายกับหมอตุลกับท่านเสรีได้ชี้แจงว่าได้ไปพบ ที่โรงพยาบาลไม่ได้ป่วยเพราะอะไรแล้วคุณสมชายชี้แจงต่อครับ
ครับ ก็ ผมก่อนนะครับก็ได้ครับก็ขออนุญาตว่าเป็นคดีเดิมนะครับบค 1/2568 ที่พี่ชันชัย ได้ยื่นไปแล้วแล้วก็ศาล ยกคำร้องแต่ว่ารับไต่สวนเองเนี่ยนะครับเราก็มายื่น ในข้อกำหนดของประธานศาลฎีกาที่ว่าเราเป็นผู้ ที่สามารถมาส่ง ข้อมูลได้นะครับเมื่อเกิดกรณีไต่สวนเนี่ย ผม ได้นำ เรื่องที่คณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาซึ่งผมเป็นประธาน เรามีสมาชิกวุฒิสภา ทั้งนักกฎหมายทั้งแพทย์ และก็ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนมากนะครับ สอบ ทั้งหมด12ครั้ง ตั้งแต่เดือนกันยาจนถึงเดือนมีนาในระหว่างทำหน้าที่เชิญผู้เกี่ยวข้องตั้งแต่ ผู้บัญชาการเรือนจำผู้อำนวยการทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ รองอธิบดีอธิบดีปลัดกระทรวงผู้ตรวจราชการ บุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยจำนวนมากรวมถึงส่วนของแพทย์ตำรวจ แล้วก็ กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ผู้แทนคณะกรรมการปปช.ทั้งหมดเป็นเอกสาร ที่คณะกรรมาธิการหลังจากดำเนินการสอบไปแล้วเนี่ยเห็นว่ามีความไม่ถูกต้องตามกฎหมาย รวม222แผ่น ได้ส่งให้ปปช.เพื่อดำเนินคดีกับ คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดที่ร่วมกันเป็นขบวนการ ในสรุปที่เสนอต่อศาลในวันนี้เนี่ย มีประเด็นสำคัญคือ เราทราบขั้นตอนหมดว่ามีการส่งตัวไปด้วยอาการอย่างไรไปโรงพยาบาลตำรวจเลยโดยไม่ได้เข้า โรงพยาบาลราชทัณฑ์นะครับแล้วก็ไม่ได้มีการขออนุญาตศาล ตลอดระยะเวลา ที่มีการขออนุญาต อยู่ต่อที่โรงพยาบาลตำรวจทุก30วัน60วัน120วัน จนกระทั่ง181วันแล้วก็มีการพักโทษเนี่ยมีข้อพิรุธมากมายหนึ่งก็คือ เราไม่สามารถที่จะได้รับว่าป่วยเป็นโรคอะไรโดยอ้างเป็นสิทธิของผู้ป่วยทั้งที่ตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายกรรมาธิการสามารถเรียกมาตรวจสอบได้ ประการที่สองคือเรียกเอกสารที่ไม่ได้คือเวชระเบียน ใบเสร็จรับเงินค่ารักษาพยาบาลค่าโรงพยาบาล กล้องวงจรปิด ชั้น14และชั้นอื่นๆที่คุณทักษิณไปรักษาตัวตลอด181วัน ใบ รายงาน แล้วก็ภาพถ่ายที่ผู้คุม4คนตลอดจะต้องรายงานตลอด24ชั่วโมง4วันละ4ครั้งเนี่ยต่อผู้บัญชาการเรือนจำเนี่ย ตลอด181วัน สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ขาดอยู่เท่านั้นที่เหลือเนี่ยได้ครบถ้วนหมดนะครับว่ามีความพิรุธมีความผิดกฎหมายอย่างไรนะครับวันนี้ก็เลยนำมาส่งศาลรวมถึงตัวอย่างที่เมื่อกี้พี่ชันชัยยกเนี่ยนะครับก็จะมีกรณีที่คุณทักษิณสามารถพิสูจน์ได้นะครับหรือทนายคุณทักษิณหรือที่เราต้องการให้ศาล เรียกนะครับ ออกหมายเรียกก็คือ เวชระเบียนใบเสร็จรับเงินทำนองเนี้ยครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของบุคคลบางท่านนะครับที่เข้าไปรักษาตัวที่ชั้น14โรงพยาบาลตำรวจ แล้วจ่ายแต่ค่าห้อง รักษาอย่างเดียว ขออนุญาตเรื่องนี้ผม ยกตัวอย่างเท่านั้นเองเป็นอำนาจของศาลไต่สวนศาลอาญานักการเมืองไต่สวนเรียกใบเสร็จนี้ได้ครับแล้วจะพบความจริง ที่มีการจ่ายเงินทุก7วันเนี่ยมีการรักษาอะไรบ้าง ป่วยวิกฤต จริงหรือไม่กี่ครั้ง ป่วยเฉพาะทางอะไรบ้าง หรือไม่มีการป่วย แล้วที่สำคัญคือ การที่คนป่วยออกจากเรือนจำ ป่วยได้ครับแต่ป่วยเสร็จแล้วรักษาตัวต้องกลับ ไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือเรือนจำนะครับไม่สามารถอยู่ได้ที่โรงพยาบาลตำรวจตลอดระยะเวลา นะครับอันนี้ก็ขอให้ศาลเรียกเอกสารจาก โรงพยาบาลตำรวจคือใบเสร็จรับเงินกล้องวิดีโอวงจรปิด นะครับแล้วก็เวชระเบียน ซึ่งขณะนี้ทราบว่ามี600แผ่น เพิ่งปรากฏตัว ที่แผนกหนึ่งนะครับหลังจากถูกเก็บหายไป นะครับแล้วก็น่าจะมี ข้อบ่งชี้ว่าไม่มีการรักษา ต่อเนื่องยาวนานโดยโรควิกฤต เอกสารเวชระเบียนอีกส่วนหนึ่งอยู่ที่แพทยสภาซึ่งส่งไปครึ่งเดียวคือ300หน้าก็อยากให้ศาลไต่สวน ออกหมายเรียกศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาซึ่งเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการแพทยสภาที่ลงมตินำให้แพทย์ทั้ง3มีความผิดนะครับ แล้วก็เรียกเอกสารจากกรมราชทัณฑ์ ที่ กรรมาธิการเรียกไม่ได้